ดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพ์พาเพลินพาพี่พาน้องมาแกงเห็ดฟางกินกันพี่น้องเอ้ยคิดอยากพี่น้องอยากหยังบ่อยากผู้ใดก็อ้างเห็ดปวกเดี๋ยวก็อ้างเห็ดเผิ่งขมพี่น้องเฮาบ่มีเห็ดสิแกงเฮาก็ไปซื้อเห็ดฟางมาเฮาก็จะแกงเห็ดฟางกินกันแซ่บๆพี่น้องหลังจากนั้นก็จะมาซ่อมเห็ดก่อนพี่น้องซ่อมตีนมันออกเนาะพี่น้องอันดำๆแม่พี่น้องซ่อมทำความสะอาดมันก่อนพี่น้องอู้สะอ่อนแฮงพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆจุ่มๆจุลุจิดิอยู่แม่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเบิ่งแน่อ่อนซ่อนหลายพุ่นน่ะพี่น้องอู้ยพุ่นน่ะ ดอกใดก็อ่อนซ่อนพี่น้องเฮ็ดดอกใดก็แย่งหั่นแย่งนี่พี่น้องมาเบิ่งคอยซ่อมไปนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ มันๆสะดอกหัวใหญ่ๆดีสะดอกพี่น้องอ่อนซ่อนหลายคอยก็ได้ มาซ่อมไปซ่อมมาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็งามอันนี้ก็งามพี่น้อง อ่อนซ่อนหลายพี่น้อง มามาเบิ่งนำกันพี่น้องซ่อมไปซ่อมมาหลังจากนั้นซ่อมแล้วเรียบร้อยพี่น้องไปเฮาจะไปใส่อ่างซิงค์ล้างจานเฮาเตรียมล้างเห็ดแล้วเฮาเตรียมมาแกงกันแซ่บๆกินกันเลยพี่น้อง หลังจากนั้นข้อยก็กำลังจะล้างเนาะพี่น้อง ล้างไปล้างมาพี่น้องก็ตำเครื่องแกงลงหม้อเลยพี่น้องมักพริกแน่บัดนี้เขาจะมาหุงข้าวสู่พี่สู่น้องกินกันพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดกับข้าวหุงพี่น้องบ่มีหยังหลายเอาเห็ดลงหม้อปิดฝาไว้พี่น้องจากนั้นก็จะมาหั่นปลาพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะปลาเนื้ออ่อนเอามาแต่น้ำโขงพู้นเด้อพี่น้องเอ้ยเอามาแต่เมืองลาวพู้นเด้ หลังจากนั้นก็จะหั่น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 ปลาไปเรื่อยๆพี่น้อง อืมหั่นไปหั่นมาหั่นมาหั่นไปพี่น้องเอ้ยใส่จานพี่น้องเตรียมเอาลงหม้อพี่น้องข้อยก็จะเปิดหม้อขึ้นมาหม้อกำลังเริ่มเดือดพี่น้องวิธีเฮ็ดแกงข้อยมันจะเป็นแบบนี้บ่ฮู้ว่าผู้อื่นเฮ็ดแบบใดบ่ฮู้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาคนไปคนมาเอาปลาลงแล้วคนไปหน่อยนึงก็ปิดฝาไว้พี่น้องคนแห้งบ่ได้มันเป็นปลาเนื้ออ่อนเดี๋ยวเราก็กินบ่ได้มันสิเละเบิดเนาะ หลังจากนั้นแล้วพี่น้องเราก็จะเอาผักอีตู่เตรียมลงหม้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ผักอีตู่เราก็มีเอาตะไคร้ใส่หน่อยนึงก่อนพี่น้องตัดความคาวก่อนเพราะว่าเราแกงใส่ปลาเด้เราต้องตะไคร้ลงหน่อยนึงพี่น้อง หลังจากนั้นก็ไปพึกตะไคร้ลงหม้อพี่น้องปึ๊บเลยพี่น้องนี่โรยลงไปหม้อเริ่มเดือดแล้วคนไปคนมาหน่อยนึงพี่น้อง เตรียมเอาผักอีตู่ลงนำกันเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละแกงเห็ดฟางแกงบ่ยากแกงง่ายๆข้าวเดียวเท่านั้นพี่น้องพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องพอทิ่มลงไปข้าวเดียวปิดหม้อพี่น้องเอ้ยคนเอาก่อนซ้อนคนไปคนมาน้อยๆหน่อยนึงแล้วก็ปิดฝาไว้ พอดีเราปิดฝาไว้หน่อยหนึ่งพี่น้องใส่ชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องเอ้ยอายุมาโตะหลังจากนั้นข้าวเดียวพี่น้องหม้อก็โพดบอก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 พี่น้องเอ้ยเตรียมตัวเดือดปิดฝาหม้อ